อย่าลืมกด subscribe แล้วแตะที่กระดิ่งเป็นกำลังใจให้น้องปลาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ของทางร้านเกจิมหาเวทนะ ไม่ว่ารับชมผ่านช่องทางของ YouTube นะคะ หรือว่าจะรับชมผ่านช่องทางของ Facebook กลุ่มร้านเกจิมหาเวท หรือว่ากลุ่มเครื่องรางมหาเวทนะคะ ก็ขอสวัสดีทุกท่านนะ ขอบพระคุณที่ติดตามกันทุกช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะช่องทางไหน สำหรับวันนี้ค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ในสายของหลวงปู่หมุนเนาะ แต่ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่เป็นย้อนยุคนะคะ เป็นพระกิ่งนะคะ พระกิ่งเสาห้าย้อนยุคนะคะ เป็นกิ่งสัมฤทธิ์ผลนี่ค่ะ ก็ตามนี้เลย พระกิ่งสัมฤทธิ์ผลเสาห้านะคะ หลวงปู่หมุนทิตสีโลวัดบ้านจานนะ ก็มาครบหมดเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็มีแค่นี้ได้แค่นี้นะคะ ก็มีเนื้อเงินนะคะ เนื้อเงินประมาณเจ็ดองค์ แล้วก็รายการที่สาม รายการที่สี่ รายการที่ห้า รายการที่หก ปาจำไม่ได้ว่าคือเนื้ออะไรบ้าง แต่เพราะว่ารายการที่สองก็เขียนว่างองูเอาไว้ก็เป็นเนื้อเงินใช่ เพราะว่ายอดมาเจ็ดองค์นะคะ ส่วนเนื้อนี้เป็นเนื้อที่แจกศูนย์จองมาให้ นี่ค่ะ นี่คือกิ่งสัมฤทธิ์ผลนะคะ เสาห้า อืม ก็เป็นเหมือนกิ่งย้อนยุคนะคะ สมัยหลวงปู่ เป็นของย้อนยุคนะคะ ไม่ใช่ของทันยุคนะคะ อืม ทางใต้ก็ประมาณนี้นะคะ อ่ะ ก็มีเสียงกริ่งนะคะ นี่ ก็อันนี้เป็นของแจกศูนย์จองนะคะ ที่แจกให้มา โอเค วันนี้มีอีกหลายรุ่นเลยค่ะ กำลังไล่อัดคลิปอยู่นะคะ เมมก็จะเต็มแล้วค่ะ <laughs> อัดได้อีกแค่สามสิบนาที เดี๋ยวต้องถ่ายเมมออกนะคะ ก็ขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยค่ะ ก็ช่วงนี้อาจจะส่งของช้าหน่อยนะคะ เพราะว่าร่างกายยังไม่ดีขึ้นเลย ยังไม่ไหวนะคะ ก็ต้องค่อยๆทำ โอเคค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยค่ะ ศูนย์จองพระใหม่ร้านเกจิมหาเวท สวัสดีค่ะ